บอสบิ๊กพูดชัด ไม่ขอมีลูกเพิ่มอีกแล้ว เพราะเหตุผลนี้ต้องฟัง ชี้ชัดแล้วกับประเด็นเรื่องจะมีลูกเพิ่มใหม่ล่าสุดบอสบิ๊กบอกชัดๆจากปากแล้วว่า หลังจากที่มีแฟนคลับหลายคนยุยงให้มีลูกคนที่สาม บอกว่าอยากให้มีลูกเพิ่มล่าสุด บอสบิ๊กได้ออกมาไลฟ์สดผ่านทางเพจ Facebook ของตัวเองถึงกรณีดังกล่าวว่าตนจะไม่ขอมีลูกอีกแล้ว เพราะลูกทั้งสองคนเป็นสิ่งที่ตั้งใจมีอยู่แล้วและ ฝากบอกแม่แม่พี่พี่น้องน้อง เอฟซี ด้วยว่าไม่ต้องมายุยงในเรื่องนี้ มีผู้ใช้งานแอปพลิเคชันแอปดำท่านหนึ่งได้ตัดเอาประโยคที่บอสบิ๊กหรือผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ที่เรารู้จักกัน กล่าวโดยใจความสำคัญหลักๆมีประมาณนี้ เอฟซี บางคนบางท่านอาจจะเหล่าหรือให้ผมมีครอบครัวมีลูกเถอะว่าสื่อ เด้อลูกสองคนของผมนี้คือผมตั้งใจให้พวกเขาเกิดมา แต่ในอนาคตอยากให้มีอีก ผมคงไม่ทำแล้วผมคงไม่มี plan ในการจะมีลูกเพิ่ม เพราะลูกสองคนสำหรับผมนี้คือพอแล้ว ถ้าหากยิ่งเรามีลูกหลายภาระหน้าที่ก็จะเพิ่มขึ้น ถ้าเรามีเพิ่มเราต้องคิดด้วยว่าแล้ว ลูกของเราที่มีอยู่แล้วได้รับทุกอย่างดีพอหรือยังเราต้องคิดถึงตรงนี้ด้วยไม่ใช่ว่าจะทำอะไรก็ทำเลย เรามาดูคอมเมนต์จากฝั่ง เอฟซี กันดีกว่าว่าจะมีอะไรน่าสนใจกันบ้าง คอมเมนต์แรกกล่าวว่า เพราะความมักมากของคนคนเดียวที่ทำให้ครอบครัวทุกอย่างพังทลาย ผู้ใหญ่บ้านเก่งมากๆที่ออกจากจุดนี้ได้สู้ๆนะสู้ให้มีเงินมีทองให้มากๆ คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า ถ้าจะมีผู้หญิงรวยมาชอบมารัก ก็ไม่แปลกคนเขามีมันสมองหาเงิน ก็ไม่แปลกถ้าจะมีเมียรวยไม่แปลกเพราะคนรวยเขาชอบคนมีมันสมอง คอมเมนต์ต่อมาอาจจะยาวหน่อยแต่ได้กล่าวไว้ว่า จุดที่เหมาะสมไม่จำเป็นต้องมีจุดเดียวครั้งเดียว อนาคตที่เราผ่านวันนี้ไปได้แต่ละวัน เราจะพบจุดที่ลงตัวและเหมาะสมเราจะเจอคนที่ใช่ที่แท้จริง คนที่เหมาะสม เราก้าวมาถึงจุดวันนี้ได้เพราะเรามี เอฟซี ที่จริงใจ เข้าใจเราเรามีแม่ที่ให้ความอบอุ่นให้เราได้เสมอ พร้อมทั้งบริวารที่รักและเข้าใจในความรักความจริงใจกับเรา ก้าวขึ้นที่สูงทีละขั้น อย่างมั่นคงไม่ย้อนกลับหลังแล้วเราจะไปยืนจุดสูงสุดได้แล้วมองลงมาอย่างภาคภูมิใจ บอสคือผู้สร้างและสามารถสร้างได้ทุกสิ่งค่ะ ดีใจที่เป็นหนึ่งใน เอฟซี ของบอสบิ๊ก ของโตเกียวมิวสิคค่ะ หมื่นล้านดูเหมือนจะน้อยไปนะคะบอสบิ๊กของทุกคนค่ะ คอมเมนต์ถัดมาบอกว่า เหรียญยังมีสองด้านดาบยังมีสองคม คนใกล้ตัวน่ากลัวที่สุดอย่าไว้ใจทาง อย่าวางใจคนจะจนใจเองน้องบิ๊กผ่านจุดนั้นมาได้เก่งมาก อีกคอมเมนต์สุดท้ายบอกว่า ป้าเข้าใจมากๆลูกอนาคตมันไม่แน่นอน สร้างฐานะใหม่นะคะคนเก่ง ท้ายนี้ผู้ชมทุกท่านมีความคิดเห็นว่าอย่างไรกับ เรื่องนี้สามารถ คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์และ เป็นสื่อกลางที่บอกกล่าวความคิดเห็นของคุณผู้ชมได้เป็นอย่างดี และขอฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเราด้วยนะคะ